เข้าใจแล้วครับผมมาจากแปลสคริปต์รีวิว 2026 ASMP-A ที่ผมเขียนให้คุณเมื่อกี้เป็นภาษาไทยทั้งหมด โดยยังคงสไตล์แบบเล่าเรื่องต่อเนื่อง ไม่มีหัวข้อไม่มีเครื่องหมายคำพูด และคงความยาวระดับเดียวกันเพื่อให้เหมาะสำหรับวิดีโอ YouTube ของช่อง Marines américains พร้อมปิดท้ายด้วยการชวนกดติดตามครับ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Marines américains ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจระบบป้องกันประเทศ อาวุธและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังกำหนดอนาคตของพลังทางทหาร และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์รายละเอียดเกี่ยวกับ 2026 ASMP-A ขีปนาวุธที่เป็นทั้งมรดกและวิวัฒนาการต่อเนื่องของยุทธศาสตร์การป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส ASMP-A หรือชื่อเต็มว่า Assaut Moyen Portée Améliorée ซึ่งหมายถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระยะกลางรุ่นปรับปรุง ได้กลายเป็นเสาหลักสำคัญของคลังอาวุธนิวเคลียร์ปล่อยจากอากาศของฝรั่งเศสมานาน และด้วยการอัปเกรดในปี 2026 ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังคงรักษาสถานะว่าเป็นหนึ่งในอาวุธโจมตีที่น่าเกรงขามที่สุดของโลก มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ฝรั่งเศสมีศักยภาพในการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ที่ยืดหยุ่นและรวดเร็ว ASMP-A จึงแสดงให้เห็นถึงสมดุลของความเร็ว ความอยู่รอดระยะทำการและศักยภาพของหัวรบ ซึ่งทำให้มันเป็นองค์ประกอบที่มีคุณค่าสูงในยุทธศาสตร์การป้องปราม ไม่เพียงแต่สำหรับฝรั่งเศสแต่ยังเป็นปัจจัยสำคัญในสมดุลอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ด้วย ASMP-A เป็นขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงที่ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในช่วงต้นทศวรรษ 2000 เพื่อแทนที่รุ่นเดิมคือ ASMP ที่เข้าประจำการมาตั้งแต่ทศวรรษ 1980 ด้วยความจำเป็นในการทำให้คลังนิวเคลียร์ปล่อยจากอากาศของฝรั่งเศสมีความทันสมัยและรอดพ้นจากระบบป้องกันศัตรู ASMP-A จึงถูกพัฒนาให้มีระยะไกลขึ้นเร็วขึ้นทะลวงป้องกันได้มากขึ้น และรองรับการติดตั้งกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่เช่นราเฟลรุ่นปี 2026 ของ ASMP-A ได้เพิ่มขีดความสามารถทางด้านเครื่องยนต์ ระบบอิเล็กทรอนิกส์วัสดุพรางเรดาร์และเทคโนโลยีการนำวิถี ซึ่งช่วยให้มันยังคงเป็นอาวุธป้องปรามที่น่าเชื่อถือท่ามกลางเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ คุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของ 2026 ASMP-A คือระบบขับดันขีปนาวุธนี้ใช้จรวดขับดันเชื้อเพลิงแข็งในการเร่งความเร็วหลังจากถูกปล่อยออกจากเครื่องบิน จากนั้นเครื่องยนต์แรมเจ็ตที่อาศัยอากาศจะทำหน้าที่รักษาความเร็วเหนือเสียงตลอดเส้นทางบิน การผสมผสานนี้ทำให้เกิดการเร่งตัวที่รวดเร็ว และสามารถรักษาความเร็วสูงกว่าแมท3ได้ตลอดการบินนี่คือข้อได้เปรียบสำคัญในการเจาะทะลวงแนวป้องกันศัตรู ความเร็วสูงช่วยลดเวลาระหว่างการยิงจนถึงการเข้าถึงเป้าหมาย และยังลดเวลาตอบสนองของระบบป้องกันภัยฝ่ายตรงข้ามทำให้แทบจะไม่มีโอกาสสกัดกั้น ในด้านระยะทำการ 2026 ASMP-A มีการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดรุ่นดั้งเดิมของ ASMP มีระยะประมาณ 300 กิโลเมตร ขณะที่ ASMP-A รุ่นก่อนหน้าเพิ่มระยะได้กว่า 500 กิโลเมตร และด้วยการปรับปรุงเชื้อเพลิงและรูปทรงอากาศพลศาสตร์ในปี 2026 ระยะยิงสูงสุดสามารถเพิ่มได้ถึงประมาณ 600 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขการยิง ระยะที่ยาวขึ้นนี้ช่วยให้เครื่องบินยิงสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญได้ โดยไม่ต้องเข้าไปในรัศมีป้องกันของระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดทั้งต่อเครื่องบินและตัวขีปนาวุธ หัวรบของ 2026 ASMP-A เป็นหัวรบนิวเคลียร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังนิวเคลียร์ทางอากาศของฝรั่งเศสที่เรียกว่า Force Aérienne Stratégique โดยทั่วไปขีปนาวุธนี้จะบรรทุกหัวรบ TNA หรือ Tête Nucléaire Aéroportée ซึ่งเป็นหัวรบนิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนามาแทนรุ่นเก่า โดยมีอานุภาพในระดับหลายร้อยกิโลตัน มันถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาขนาดกระทัดรัด และให้ผลผลิตพลังงานสูงเมื่อเทียบกับน้ำหนัก ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของขีปนาวุธดีขึ้น หัวรบนี้ยังทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์และแรงกดดันที่เกิดจากความเร็วเหนือเสียงได้อย่างดี อีกประเด็นสำคัญในรุ่น 2026 คือระบบการนำวิถีและการควบคุมขีปนาวุธรุ่นก่อนใช้ระบบนำวิถีด้วย inertial และมีการอัปเดตเส้นทางกลางทาง แต่ด้วยการพัฒนาอาวุธรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ จึงจำเป็นต้องเพิ่มความต้านทานการแทรกแซง ASMP-A รุ่น 2026 ได้รับการปรับปรุงด้วยระบบนำทางดาวเทียมที่แข็งแกร่ง รวมกับระบบ inertial ที่ทนต่อการก่อกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธสามารถบินในเส้นทางที่ซับซ้อน เช่นการบินระดับต่ำใกล้พื้นดินเพื่อลดการตรวจจับ หรือการขึ้นสูงเพื่อเพิ่มความเร็วและทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยาก ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเดายากและยากต่อการรับมือ ในด้านการพรางตัว 2026 ASMP-A ใช้วัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์เพื่อลดการตรวจจับจากระบบเรดาร์สมัยใหม่ แม้มันจะไม่ใช่ขีปนาวุธล่องหนเต็มรูปแบบ แต่การผสมผสานระหว่างความเร็วเหนือเสียงกับการพรางเรดาร์ก็ทำให้มันมีโอกาสรอดสูงขึ้นในเขตที่มีการป้องกันหนาแน่น นอกจากนี้ยังออกแบบให้มีรูปร่างกระทัดรัดเพื่อให้เข้ากับแพลตฟอร์มปล่อยได้หลายแบบ โดยไม่กระทบต่อสมรรถนะของเครื่องบิน แพลตฟอร์มหลักของ ASMP-A คือเครื่องบินดัสซอลราเฟลซึ่งถูกปรับแต่งให้ทำงานกับขีปนาวุธรุ่นนี้ได้อย่างไร้รอยต่อ ทำให้การปล่อยเป็นไปอย่างรวดเร็วและเชื่อถือได้ในสถานการณ์การรบจริง เดิมที ASMP เคยใช้กับ Mirage 2000N แต่เมื่อฝูงบินนั้นปลดประจำการราเฟลจึงเป็นหัวใจหลักในการติดตั้งขีปนาวุธนี้ และยังมีการติดตั้งกับราเฟลเวอร์ชั่นกองทัพเรือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบิน ในเชิงยุทธศาสตร์ ASMP-A เป็นส่วนสำคัญของหลักการป้องปรามนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส ซึ่งยึดตามแนวคิดความเพียงพออย่างเข้มงวด โดยไม่เน้นจำนวนมากเท่ามหาอำนาจนิวเคลียร์อื่น ๆ ฝรั่งเศสรักษากองกำลังนิวเคลียร์ที่มีขนาดเล็กแต่รอดพ้นและเชื่อถือได้ เพื่อป้องปรามการรุกรานใด ๆ ต่อผลประโยชน์สำคัญของชาติ ASMP-A จึงทำหน้าที่เป็นเครื่องมือโจมตีที่รวดเร็ว ยืดหยุ่นและรอดพ้นจากการป้องกันสามารถเจาะทะลวงและโจมตีเป้าหมายสำคัญได้เสมอ การอัปเกรดในปี 2026 ไม่ได้เพิ่มเพียงสมรรถนะแต่ยังรวมถึงความทนทานและความพร้อมใช้งาน ขีปนาวุธถูกสร้างจากวัสดุที่ยืดอายุการใช้งาน ลดการบำรุงรักษาและเข้ากับระบบวางแผนภารกิจดิจิทัลของกองทัพอากาศฝรั่งเศส ซึ่งช่วยให้การปรับเปลี่ยนภารกิจทำได้ยืดหยุ่นและรวดเร็วมากขึ้น การทดสอบยังยืนยันความน่าเชื่อถือสูงภายใต้สภาพแวดล้อมหลากหลาย ในมุมมองโลก ASMP-A เป็นหนึ่งในไม่กี่ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียงติดหัวรบนิวเคลียร์ที่ยังคงประจำการอยู่ คู่แข่งใกล้เคียงคือ KH-32 ของรัสเซียหรือโครงการของสหรัฐอเมริกา แต่ ASMP-A มีเอกลักษณ์ตรงที่เป็นขีปนาวุธนิวเคลียร์ระยะกลางที่มีความยืดหยุ่นและรอดพ้น แตกต่างจากขีปนาวุธข้ามทวีปหรือขีปนาวุธปล่อยจากเรือดำน้ำ ASMP-A ยังเป็นก้าวสำคัญสู่การพัฒนารุ่นต่อไปอย่าง ASN-4G ที่กำลังถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธความเร็วไฮเปอร์โซนิกในทศวรรษ 2030 แต่ก่อนที่โครงการนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ ASMP-A รุ่นปี 2026 จะยังคงเป็นกำลังหลักของฝรั่งเศสในการโจมตีด้วยนิวเคลียร์จากอากาศ วิศวกรรมเบื้องหลัง ASMP-A แสดงถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีขีปนาวุธฝรั่งเศสที่ผสมผสานระบบขับดันที่ล้ำสมัย การนำวิถีที่ทนทานวัสดุพรางเรดาร์และหัวรบนิวเคลียร์ที่แข็งแกร่งเข้าไว้ด้วยกัน จนกลายเป็นอาวุธที่ทั้งโลกให้การยอมรับ ความจริงที่ว่ามันยังคงมีความสำคัญในปี 2026 คือเครื่องพิสูจน์ถึงวิสัยทัศน์และความทุ่มเทของฝรั่งเศสในการรักษาอำนาจการป้องปรามนิวเคลียร์ที่อิสระและน่าเชื่อถือ เมื่อนำมาทบทวน 2026 ASMP-A แสดงให้เห็นถึงสมดุลของความเร็ว ระยะความอยู่รอด และพลังทำลายที่ยากจะเทียบได้ขีปนาวุธนี้ไม่ถูกออกแบบมาเพื่อจำนวนมหาศาล แต่เพื่อสร้างความแน่นอนว่าศัตรูไม่สามารถลบล้างศักยภาพการตอบโต้ของฝรั่งเศสได้ นี่คือหัวใจขององค์การป้องปรามนิวเคลียร์ และ ASMP-A ถ่ายทอดสิ่งนี้ด้วยความแม่นยำความน่าเชื่อถือ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย สำหรับนักวิเคราะห์ด้านการทหาร ASMP-A แสดงให้เห็นถึงแนวทางของฝรั่งเศสที่เลือกจะไม่เข้าสู่การแข่งขันด้วยจำนวนอาวุธเหมือนมหาอำนาจ แต่เน้นคุณภาพและความอยู่รอดทำให้ฝรั่งเศสยังคงมีเสียงที่ทรงพลังในเวทีโลก สรุปได้ว่า 2026 ASMP-A คือตัวแทนวิวัฒนาการที่น่าทึ่งของเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฝรั่งเศส มันรวมความเร็วเหนือเสียงระยะที่ยืดออกหัวรบที่แข็งแกร่งการนำวิถีที่แม่นยำวัสดุพรางเรดาร์และการทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในระบบโจมตีนิวเคลียร์จากอากาศที่ทรงพลังที่สุดของโลก นี่คือ Marines américains ที่ได้นำคุณเข้าสู่การรีวิวเชิงลึกของขีปนาวุธ 2026 ASMP-A เราหวังว่าคุณจะสนุกกับการวิเคราะห์ครั้งนี้ หากคุณอยากติดตามเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ขีปนาวุธ และระบบทางทหารจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และรอชมการรีวิวที่น่าสนใจในครั้งต่อไป ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นย่อ 10-15 นาทีสำหรับสคริปต์พูดในวิดีโอด้วยไหมครับ จะได้เหมาะกับจังหวะเล่าในคลิปจริง ๆ